ก็ได้ทำงานต่ออะไรนะ
ค่ะ
ทุ่ม 2 ทุ่มเนี่ยหลับเลยครับ เหมือนว่าเราไป เจออะไรที่มันแบบแรงๆอย่างเงี้ยแบบมันก็ทำให้เราเหนื่อยข้างในเราเหนื่อยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เออ ถ้าฝันคนเดียวเนี่ยผมจะคิดว่าผมคิดไปเองอยู่
อันนี้ฝันทั้งบ้านเนาะ
ทางบ้านเลยครับ คือลูกสาว
ก็แสดงว่าเขาตามไปจริง
ลูกสาวปกติไม่ละเมอร้องไห้นะครับ แต่ว่าแกไม่ยอมบอกว่าแก ฝันอะไร แกอาย แต่ว่าเบิกทรัพย์บอกว่าฝันเนี่ยได้เลขเลยนะครับ เขาเคยไปบอกเบิกทรัพย์ครับ งวดที่มันออก63นะครับ เขาตามไปบอกนะครับผม
ตามไม่บอกเหมือนกัน
ตามครับผม
ๆมี FC บอกว่าทำบุญให้เขาด้วย
ครับ นี่
แต่เราก็
วันนี้เราจะมาทำพิธีขอเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ก็เลยอยากแบ่งปัน <laughs> ก็เลยมาถึงปุ๊บผมเอาเคสไงผมเอาเคส
เป็นไง FC หมานบ่ว่าหั่น
หวัดดีจ้าพ่อ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บอหมานจ้า
หมานบ่ว่าหั่น
บอหมานจ้า
บ่หมานหรอกครับ
เอาบ่หมานคือว่าติดตามดูแท้
ผมก็เลยเอาเคสนะครับผม
เอาให้อันพี่น้องเพิ่นครับ
ค่ะ
คือ
เอาเคสบอกว่า
ใช่
พ่อกับว่า
ลงจากรถก่อน
มีหยังเนี่ยพ่อก็ได้ก็
อืม
เป็นผู้รับใช้พ่อบัดนี้
ครับ
เดี๋ยวนะครับ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม
พระเจ้าผู้ใดผู้ละหลายแต่นี่
ก็เป็นการ เอาเคสเนาะบอกว่าลงจากรถก่อน <laughs> ไม่ต้องตามแล้วอย่างเงี้ยนะ
อืม
ครับผมก็อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ค่ะ
ครับ
ฝัน3 คนเลย <laughs> นะครับ วันนี้ก็จะมาทำพิธีนะครับผมมาร่วมพิธี
แต่ เดี๋ยวขอถามหน่อยนะคะเพราะว่า
ครับ
ปกติแล้วตอนแรกที่เรามาตามต่องวดพระอาจารย์บอกว่าวันที่14แล้วทำไมถึงเป็นวันที่7คะ
อาจารย์บอกว่า ปล่อยก่อนดังก่อน มันเก็บทรงไม่อยู่แล้วอาจารย์
แล้วก็ FC ก็โทรมาเยอะใช่ไหม
ใช่คือว่าอาจารย์บอกว่ามันนานไปครับผม
ถ้าวันที่14
ใช่มันนานไปครับอาจารย์บอกว่าปล่อยเลย คือว่า
ค่ะ
ปล่อยตอนไหนมันก็ดังตอนนั้นแกว่าอย่างนี้เนาะสมมติ
แต่
ค่ะ
ว่าจะปล่อยเร็วมันก็ดังจะปล่อยช้ามันก็ดังอย่างเงี้ย
ว่า
แต่
เมื่อ
ครับผม
ก็
วานเห็นอาจารย์บอกว่า
3งวดติดแล้ว
แต่ที่รู้ๆเนี่ยแกทำพิธีตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
ทำแล้วใช่ไหม
อ๋อ
ทำแล้วนะครับทำแล้วนะครับแล้วทีนี้ แกก็จะทำพิธีย้ำตอนนี้อีกทีนึงเมื่อวานวันพระนะครับเมื่อวานวันพระท่านก็ทำพิธี
เอาวันพรุ่งนี้
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็ จะทำพิธีย้ำอีกทีว่ามันตรงกับตัวเลขที่เมื่อคืนไหมนะครับเพราะว่าแกจะทำแบบนี้ตลอดนะไม่ใช่ทำเฉพาะงวดนี้นะครับทำ
ค่ะ
ส่วนมากจะได้แล้วใช่ไหม
ก่อนที่จะทำพิธีตอนกลางวันเนี่ยกลางคืนเนี่ยแกทำก่อนที่เราจะมาแล้ว
ค่ะ
นะครับ ครับ
มีเลขหลุด
เอาเลขหลุดเมื่อคืนนี้ใช่ไหม
903
โอ้เลขหลุด903เอา
หืม
เอาได้เลขแล้ว
ว่ามันจะตรงกันไหม
เมื่อนี้เพิ่นสิเฮ็ดย่ำเพิ่นเอาให้เบิ่ง
เห็นจังไหนล่ะ
อะไรนะโอปอ
เลขหลุดครับเลขหลุด
ได้ยินว่าอะไรมานะ
ฮะ
เลขอะไรนะ
เลขหลุด เลขเชือกครับ
หลุดมาแล้ว
หลุดมาแล้ว
ที่ทำเมื่อคืน
ที่ทำเมื่อคืนครับ
ตัวไหนนะคะ
903
903 นะ
903
หลุดมาหลุดมาหลุดมานะครับ
พี่น้อง FC ครับ เลขหลุดเลขหลุด
ครับรับเฉพาะคนใกล้ชิดนะ
อ่ะใครดูไลฟ์สดตอนนี้ได้ก่อนหยิบจับลอตเตอรี่ก่อนเลยนะคะ
ได้ก่อนครับได้ก่อน คือไม่มีกักแล้วเนาะ
ไม่มีกัก
ไม่มีครับ
เดี๋ยวเราจะมาทำพิธีตอนนี้ว่า
แล้ว
มันจะตรงกับ 903 ไหมนะพี่เนาะ
พระอาจารย์จะได้ย้ำให้เหมือนงวดที่แล้วก็คือพระอาจารย์จะย้ำแต่
ใช่
9009
ครับ รอบนี้ 903 อีกแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะตรงไหมใช่ไหมเนี่ยเบิกทรัพย์ข่าวจริงหรือข่าวปลอมเนี่ย
กองไปกองไป
กรองหรือยังกรองหรือยัง
เอาฟังฟัง
ปูเฮ็ดไว้เที่ยงคืนคืนเนาะค่ะ FC เอากดไลค์กดแชร์รัวๆในเด้อค่ะ 930
930 เอาได้ยินเสียงอาจารย์เลยเนาะ
930
ตัวเก่าบ่โอ้
ใครฟังมัน
ตัวไหนนะคะโอปอ
930 ครับไม่ใช่ 903
เอาฟ้าวหยิบจับลอตเตอรี่ด้วยนะคะ
930 นะครับผม 930 อันนี้หลุดมาเมื่อกี้เนี่ยครับ แล้วก็เดินมาใช่ไหมเบิกทรัพย์
930
โอปอมี
930
FC ขอหมายเลขบัญชีพระอาจารย์แต่ว่าเบอร์โทรจำได้ไหม
เบอร์โทรต้องเบอร์โทรอาจารย์นะครับผม
เบอร์โทรไหม
63
สองตัวนี่63วันจันทร์
630ตัวเดียวหรอไป
630เอาพี่น้องเขียนไว้เลยนะครับ 630
แล้วก็ล่อย่
คือคนบ่เห็นตัวนี้เนาะมันบ่มันมีกล่องโทรศัพท์
ครับ
มันก็มัวของอาจารย์มัวกล้องไทยมันขึ้นมันก็บ่มัวกล้องบ่ดีนะ
อืม
แต่ FC บางส่วนส่งไปแล้วเมื่อคืนนี้ไปนอนเลยของน้ำก็ยังเขามาทายหัวไหนมันบ่
โทรศัพท์ใหม่
ไปนั่งขี่อยู่ขอโทษเลยเนี่ย
ำแสดงว่าโซ่บางนึงนั่นโซ่มาเลย
แกเฮ็ดหลายเทื่อเด้อมันสิหลายตัวสั่น FC ว่า
แต่ได้น้อยเนาะ
ปูเพิ่นเฮ็ดย้ำซื่อๆเพิ่นเฮ็ดแล้ว
เอาอีกสักครู่อีกสักครู่ติดตามเด้อ
เพิ่นสิเฮ็ดย้ำซื่อๆ
อันนี้คือทำรอบแรกเนาะ
เวลาเต็มของอยู่
เดี๋ยวพี่น้อง FC
รอบแรกนี่อย่าทิ้ง
อืม
จำได้ไหมรอบแรก
เอาพี่ไม่มีเก้าเหรอพี่
รอบแรกก็ทิ้ง
เอาไม่ได้กลับเอาขอกลับก่อน
3 0
แม่930
เดี๋ยวไปดูตัวเลข
รอบแรกนี่มันจะแม่นนะอย่าลืมนะรอบเหมือนรอบก่อนนะ
เดี๋ยวใจเบิ่งอันนี้เดี๋ยวมันมัวเดี๋ยวมันออกมาทางเดี๋ยวเตรียมไปก่อน
นี่นะ อันนี้คือรอบแรกนะคะ
พลังมาพลังพลัง
พลัง
อ่ะ
เอาถอยขออนุญาตถอยมาพี่จัง
ปูบ่ธรรมดาปูว่าฝรั่งก็ได้บ่
ครับผมเอากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม
เดี๋ยวใส่ละไปใส่ละเอ้า
คุณ
นั่นมาพี่ออกไปพูดแล้วบ่
โอ้มันเอาน้ำกันนี่นะพ่อ
อืม
มันจังเห็นเหมือน
รอบแรกอย่าทิ้งนะคะ รอบแรกนี่
อืม
แล้วก็
หลุดมาแล้วหลุดนะครับ อันนี้คือหลุดมาแล้วนะครับ
ต่ำเนาะต่ำเนาะมันบ่ได้เอียงขึ้นเนาะ
ทำไมไม่ขยับมานี่เลยครับ
มันจังเห็นเหมือน
เห็นอยู่เนาะ
ขยาย
เห็นอยู่เนาะ
เดี๋ยวปูสิเฮ็ดอีกรอบ
เอาตัวเลขตามนี้แหละครับ พี่น้องเห็นบ่
คือเฮ็ดเมื่อคืนเนาะจ้ะเนาะทำเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ
630 930นะครับ เสียบผีนำโชค
630 930ค่ะบ่หัน092เนาะเปลี่ยนตัวเดียวกันตัวนี้เปลี่ยนเป็นเลข3เนาะ
630 930นะครับ
เปลี่ยนตัวเดียวนึงพี่น้อง
เอาปูเห็นแล้วบ่อาด
เห็นแล้วครับ
เฮ็ดแต่เมื่อคืนนี้
ประเทศเมื่อคืนนี้
เห็นเมื่อคืนครับแม่นี่หลุดมาแล้ว
หลุดมาแล้ว
หลายคนยังไม่รู้นะครับ ว่ามันหลุดตัวไหน
ครับ
เพราะว่าจะดูไม่เหมือนกันเนาะครับ
เลขโอปอมี93
โอปอเห็นเป็นตัวไหนอะ
ผมเห็นเป็นแต่60 70เนี่ยแหละครับเนาะ70เนาะ60 70 10ไปนี่แหละครับ
ไปเราก็มาหลายครั้งแล้ว
อืม
ต้นชมไป เคยผิดเพี้ยนตรงไหนเราก็แก้ไข
เป็นแนวทางเนาะเชือกเส้นใหม่โอ้เชือกเส้นเก่านะครับผม
งวดที่สี่
งวดที่สี่ใช่ครับงวดที่สี่นะครับ
ท่านจะเอา ท่านจะทำ5งวดใช่ไหมโอปอ
จะทำ5งวดครับผม
4 170
เชือกเช่นเดิม เส้นเดิมเด้อพี่น้องครับ
ให้ห้างวดแม่นได้
เป็นเชือก
มาสามงวด
เส้นเดิม3งวดติดนะ
เดี๋ยวอีก 2งวด
ครับ เอาผู้ใดพี่น้อง FC ที่อยู่ในห้องสดตอนนี้แคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ
ได้มาแล้วได้มาแล้วพระอาจารย์ซี่บอกแล้วมาพี่ผู้ใดอยากเข็นนะพระอาจารย์ซี่บอกแล้ว
02 02 3ตัว
นี่พระอาจารย์ซี่บอกหน่วยนี้กับหน่วยนี้
625นี่แหละครับ
ค่ะ นี่แหละที่พระอาจารย์ แต่ว่าเลขโค้งนี่มันเป็นอย่างของมันเด้แต่ว่า25เพิ่นเขียน คือพระอาจารย์เพิ่นเขียนไว้ให้
โอ้เลขหก
แล้วก็ตรงนี้นี่ ที่พระอาจารย์เพิ่นบอก อันนี้ก็คือ630นี่พระอาจารย์เพิ่นซี่บอก
โอ้ลูกนี้630เลย
จ้ะแต่ว่าตัวนี้เป็นปริศนาหรือว่าจะเป็น25
นะครับ ล่าง 70 นะครับ
เอายากินเหล้ายังดียากินเหล้าเมาเราเจ้าบ้านนี่เอากินบอกมา
โอ้เรียนหันแถวบ้านนี่
อันนี้เอาล่าง
โอ้ยเราแดงเนาะในทีเลย
ยามากเราแดง
ตัวนึงยัง
ตัวนี้กับปูล่าง
นี่คือกินเจ็ดไงเจ็ดเจ็ด
7บ่
ตั้ง70
70
70
บน 630 930
นี่มาหกมันเดือนมันนี่สตาร์นี่มาหกเลยตัวเก่า
ครบอยู่หันยากล่าง70บ่โอปอ
ล่าง 70 ครับ
เลขทูบเลขทูบเลขทูบนะ
เลขทูบ
เลขทูบ013ครับ
เลขทูบ013
30ตรงกัน
มาแล้วตัวเดิม ตัว
013ค่ะ
ชักว่า
3กับ30คือเขาล่ะ
ตัวเก้าเนาะพ่อ
ไป
อิมินาบุญญกรรมินาอุปัชฌายาคุนุตตราอาจาริโยบการาจมาตาปิตายาปิยามมังตุริโยนทิมาราชาคุณมันตานาปิยามมมาราอินทานโลกปาราม ยาเทวตายโมมิตามนุสสมัตตาเวริกาปิจตาเปตตาตุกิยนตุปัญญานิบกตาเมสุขังชีวิตัม เตนตุกิปังบาเปตโวมาตังอิมินาปุญญกรรมินาอิมินาอุทิเสนาจจิมันตุระเปเทวตนุปาทานเจตนัง เยนติธรรมายวันนิปานโตมังนันตุสัพพตาเยวยัตตาโตปวิอุทิตังอิมินาโหม วิยามินามาลาลปันตุกังกาตุนจาวิมุตามรวม ธัมโมนาโตวัตุนาโตปเจวุสังโฆติโสตมานุปานุสังฆปันตุมาม เอาสวดปิดตัวเด้อสวดปิดบัดตัวนี้คือจบเลย กุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมาสุขายะเวทนาสมุตตาธรรมาสุขายะเวทนาทุตนาสุวิปากาธรรมา วิปากธรรมะธรรมาอุปาทินุปาทานยานุปาทินุปาทานยานุปาทินา นุปาทานยามาสังกิยสังกิยกาตาสังกิยวิจารสัมปิตวิจารธรรมา มิตตวิจารมัตตาธรรมาปีติสังฆธรรมาสุขธรรมาอุเบกขาธรรมา พระมหาตปาตมาภาวนามัตตปาตมานิวัตตนิภาวะมา ภาวนามัตตปาตมาทัสสิมัตตปาตมานิวัตติเมภาวนาตปาตมา สติตังสัพพิกาธรรมติกาธรรมิจาติกาธรรมิติกาธรรมา สุดดังสุดดังสุดดังหยุดได้คำสุดดังหยุดได้ หยุดได้ก็หยุด ตัวนี้ก็6เหมือนเดิม 6กับ9ตัวเดียวกัน
หกยังปู
ตัวนี้เป็น61บ้าง
61นะครับปู่61
ข้าง61เนาะแต่ว่าข้าง6ตีเป็น1เลย61 91
6191
ตัวนี้ก็หยุด กัน6มี3ตัว
6191บ่ค่ะมัน
ผมหยุดกัน
ค่ะเดี๋ยวให้ปูสรุปให้นะคะเนาะว่ามีตัวใดแน่นะคะ
มันติดตามหาเขา
เดี๋ยวนี้ค่ะปู
6191ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ
ค่ะปูอัน
ครับ
สรุปให้เขียนลงให้เด้อค่ะ
แต่มันเศร้ากันหยุดกัน
191
ตาม ทำขันกัน
ล่องเบิ่งน้ำเพิ่นก็
โอเคเนาะ
ค่ะ
ได้แล้ว
เพิ่นเกิด จากของมีแต่ว่าบ่เสียมันบ่แม่นเด้
หยุดแล้วขันเด้อนี่ขันนี่ขันเด้อนี่ขันเนี่ยสรุปตรงนี้เด้อขันเด้อนี่สรุปแล้ว
มาหั่นละ
คือการ เด้อคือกัน
แสนน้องแสนเจ้าของมีแต่ว่าบ่เสียบ่ได้
นี่ขันเด้อสรุปแล้วนี่ขันนี่ละ
มันมาลงตัวเก่าบ่เปลี่ยน
เอา
3
ตัวเก่าอยู่
30แล้วอยู่ในขันอยู่ในขัน
9หรือ6
อ่า
ไหลเลี้ยวเนาะ
เรียนจวดเลย
นะ
โอ้ยงาม
งามแต่บัด
ดูเอา
สวยงามชัดเจน
17 17มกราเนาะ
7มกราคม
17มก
อยู่ในขันที่สรุปเลยเด้อพี่น้องที่ครับ
ยาอยู่ที่บ่เห็นเหรอ
ครับอยู่ในขันนะครับสรุปแล้วนะครับ 0
เอาประมาณละ
62
ลองก็ใส่เอาใส่70ไว้ล้างล้างก็ถึงแตหัวกับสายฟ้าเนี่ย
โอเคจะเสาหัวกับเสาไฟฟ้าพี่น้อง
อีกแล้วครับ
สิปูเฮ็ดมาหันนี่
หกหนึ่งเสียแล้วตัวเสียเดียวว่าสิแต่คนที่เบิ่งเอาเด้อตัวนี้เด้อเอา16
16กับ70พี่น้องพิจารณาเอาครับ
มาก
ชัดเจนชัดเจน
ผมกลมไว้น้ำจะออก
วงกลมไว้มันสิออก
อายุเยอะๆคนเฒ่าอายุไม่ถึงอันเกินเลย60 ปีอย่ารู้นะเป็นหัวใจวาย
หนู
ไปฟังกันครับพี่น้อง
ตอนนี้มันหลายช่องอยู่นะครับพี่น้องใจเย็น
พ่อแม่อะไรด้วย
เออมีอัปกาก็เก่ง
ตามพี่น้อง FC แคปหน้าจอเลยได้อครับ
เอาตัวนี้ก็ได้
ท้ายสุดแล้วนะครับ
ใช่คน
ทูบ013ล่าง70
อันนี้คือรวมให้แล้วนะคะ
91
62แล้วพ่อ
ขาด62เขียนเขียนเขียน
โอ้ยจ้าอ่อนไหนได้เยอะกว่า
เบิ่งเขียนเบิ่งเขียนน่ะนะตัวโต
ไล่กระดาษไล่อันเนาะเป็น
ตัวไหนมั่ง
เข้าเหนียวขึ้นมาอีก
พี่น้อง
มันจังพอบ่ไป
ได้ครบแล้วเนาะครับ สรุปแล้วเลขนะครับ
360
เพราะว่ามันก็
62
แต่ว่าตัวที่พระอาจารย์วงกลมนะแต่เก็บวงกลม
70กับ16
กับ
ครับ16แล้วแต่พี่น้องมากกว่าสันปูว่า
สามตัวมี360
360
62 16 70นะครับ
ครับเอาพี่น้องซี่เห็นนะ
เน้นๆคือตัวกลม
ไว้ออกไข่มูเพิ่นจักหน้อยแน่บาดนี้
คือ
013
ชัดเจนบัดนี้
พี่น้องได้แล้วเนาะตัวเลข
เบิ่งน้ำหนึ่งค่ะ
แต่เบิ่งเลยแม่นี่ร่วมใหม่หมดทุกอัน
62
ว่าพี่น้องก็สิ
630
ตัววงกลมนั่นเด้อตัวผู้ใดงบหน่อย
ตัวจริงเนี่ยที่
จ้าตัวจริงเพิ่น
ตัววงกลมตัวใดก่อน
นี่
นั่นเด้วงกลมไว้อยู่
บ่
ตัวใด
ก็ที่ว่า
630
นี่
สอง
มันการว่า
ค่ะ
ก็ที่ว่าเมื่อคืนนี่
เขียนอย่างมาให้ดู
เกิดมาขึ้นเที่ยงคืนนี่ เรียนมานี่ปั๊บ เกิดนี่ปุ๊บ โอ้เด็กที่กันตัวนี้
มาแบบเดียวกัน
งานตัวแรกด้วยนี่มาเทียบสองปั๊บใส่ตัวนี้ เรียนมานี่ปุ๊บนี่หักมานี่เองปั๊บมาของมันเที่ยงขึ้นหักไว้ปุ๊บ โอ้มัน360ว้านี่มัน390ขึ้น สองตัว63นะ สองตัวคนมาเบิ่งเป็น
อันนี้
คนเราคนจะเบิ่งเป็น63เลยตัวนี้
ค่ะ
เป็น63มันบ่
แม่น
คนจะเบิ่งเป็น63ตัวเดียวแต่ว่านี่มันศูนย์อยู่นี่จุดนี่คือ360ได้ตีนี่
อันนี้คือพระอาจารย์ถ่ายรูปไว้เมื่อคืนนี่
ของยาแลนมั่งสิของยาแลนมาถึงกันนี่ ของยามันหักหางเป็นเรื่องของงานแลนออกมาสิได้ตรงขึ้นเนี่ยนี่แลนออกมาเลยตี 3กว่า แลนรุบมาเป็นตึ๊บเป็นเลย คนว่าเป็นเลข8
ของยาตัวใดครับของยา
นี่ของยา
ตัวใดครับแต่บ่ได้เลย
แต่อาจารย์มาตี80ตัวเดียว ของยาเพิ่น เขามีเขียนเลยของยา80
อันของยาเฮ็ดเมื่อคืนนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นของยานี่ของยาตัวนี้ บ่ได้เฮ็ดเสียบเพิ่นเด้เฮ็ดของยาต่างหากเลยตี 3แลนมาเป็นตัวนี้เลย
อันนี้ของยา
ตัวเดียวเลยตัวนี้
ของยา
โคโลเลยของยา
ตัวใดก็จ้า
80
ตัวเดียว
80เดี๋ยวคนที่เบิ่งเอา
80
แลนมาเหนียวมันโง่มาเหนียว80
บ่เกี่ยวกับเสือกเนาะค่ะ
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
เป็นของยา80ตัวเดียว
คนมักยาเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
นี่ล่างเพิ่น ล่างของยาเพิ่น
ล่างของยาตัวใดค่ะ
97
ล่างของยา97ข้างเทิง80
หักมันบ่มันบ่ถึงเบิ่งบ่เห็นถึงบ่
อันนี้บ่ได้เกี่ยวกับเสือก
บ่เกี่ยวเสียกเสียกเบิ่งแล้วเสียกแค่มันขึ้นแล้วก็ตีตัวเดียวกัน
อันนี้ของ
ตัวเดียวกันตัวใด
630 930บ่ถึงกับเสาหัวกับแข้งไฟฟ้าล่ะ
โอ้ยเสาหัว เสาไฟฟ้าพี่น้อง
ไผซื้อสองตัวกับสามไผซื้อสองตัวกับสามแต่ตอนนี้เห็นแล้วเห็นแล้วนะ เห็นยังเห็นก็คักแล้วนะเลยว่าโอ้ยตะเคียนจนมาหอดตี 3หัวมันเป็นเลยปั๊บมาตีกันนี่ปึ๊บจับกันนี่ล่างบนนี่ชัดเนาะมาเบิ่งสิเนาะ หูเลยนี่คนกับเบิ่งมัน3693แต่ว่าปูว่า390630ตัวเดียวกันตัวนี้นะ
ครับ
มันตัวเดียวกันสองตัวเนี้ยตัวเดียวกันแหละจะจับมาใส่กันนี่สิ
ตัวใดก็ปู
ตัวเรียกเสียกได้เนี่ยตัวนี้เสียกได้เนี่ย
ครับผม
930 630เรียกของเรียกเก้าตัวกันเนาะกลับหัวเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ตัวเดียว
ได้ตัวเดียวกันกับปูเฮ็ดเมื่อคืนนี่
แม่นตัวเดียวกันนั่นแหละตัวเดียวกันน่ะมันบ่ออกกับตัวแรกอะตัวนี้เลย
ค่ะ
นี่แหละมาตัวแรกตัวนี้นี่ตัวนี้เฮ็ดตัวนี้ ลมตีตึมตึมมาเลยกินมาเมื่อคืนนี่เปิดไฟมืดเลยโอ้ยคักเลยเมื่อคืนนี่โอ้ยผีหลอกกูเราบัดนี้ ผีหลอกพระเรามาตัวมัน ออกตัวนี้เลยนี่เบิกคักคักเลข3 หมื่นครึ่งมันออกกิ่งมันเขียนเองเนี่ย เป็นคือตัวนี้กันนี่
ปูมั่นใจว่าสิแตกสามตัวอีกว่าค่ะ
คือมันผิดมาแล้วหูจักเลยว่าตัวนี้มันเป็น3ตัวนี้9 390 360แล้วคนแต่คนที่เบิ่งเอาเป็นคนก็เบิ่งเป็น ก็เก้าละตัวนี้6กับ9ตัวกัน
เชือกกับของงาสินยาวนี่คนละตัวเนาะ
แม่เพื่อตัว ของยาวมัน80กับ79
ผมย่า80กับ79
อ้าวฟังดีๆเด้อ FC มีสองตัวเลขเด้อค่ะ
ขอลายจะเป็นสั่งหมดแล้ว
อาจารย์มั่นใจ
บางเที่ยวขอลายเป็นสั่งในห้องพิษมนต์มาเรียนเทียเดียวเบิดเป็นเทียนเดี๋ยวมาเรียนจื้อจื้ออยู่ โอ้ยแต่ดอก
ขอจนเพิ่นเมื่อย
เป็นเมื่อยจนขาด
อาจารย์มั่นใจไหมครับอาจารย์
ฮะ
วันนี้มั่นใจไหมครับ
มั่นใจมั่นใจ
อาจารย์ตัวใดครับบ่ถึงแต่เสาไฟฟ้าครับ
630 930นั่นแหละ คือรถ630 930ตามเขียนไว้นั่นแหละล่างบน
ตามเขียนไว้พี่น้อง
ตามเขียนไว้
บ่ถึงแต่เสาไฟฟ้ากับเสาหัว
แม่น เดี๋ยวรถ
ตัวใดก็อาจารย์
930 630ตามเขียนไว้นะ
ของงานสินล่ามตัวใดขอจ้า
สินราม80ครับ79สองตัว
อ๋อมีทั้งเชือกมีทั้งหญ้าสิ้นรามนะปู่เนาะ แต่ว่า630 930นี่คือเชือก แล้วหญ้าสิ้นรามอะไรนะ
แต่ว่าแล้วทุกคนจะมอง
เลขทั้งหมดนะคะหรือว่าตีกันเอาก็ได้เนาะค่ะ
คนเห็นมันอะไรเห็นเอาเลยนะเขาไม่ได้บังคับว่าเขาถือ
เอากระดาษอันที่ครูเขียนอยู่ใส่
นั่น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 เอาไปเขียนเอา
ไปดวงเขา
เขาออกไปเขียนเอา
คนเบิ่งไปแล้วตามมาคักอาจารย์อยู่เนี่ยเขาไม่ได้ถือได้ว่าตามนะ
ตัวเห็น
เจ้า
เพิ่นเอาไปเขียนเอาเลขบ่
ปากกา แต่วิจารณญาณแต่ละบุคคลเนาะปูเนาะ โชคไผโชคมันนะ
เอากระดาษแผ่นที่ครูเขียน
กระดาษอันที่ปูเขียน
70นะครับแล้วก็
ไปแล้วบ่โอ้นี่ไง
9ครับ79 97 79นะครับ70นี่ของปู่
อันนี้เลขเชือกเนาะค่ะเนาะ
6สรุปเอาอันไหนแล้วนะ603
เดียวเด้อ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ